ก่อนเข้าชมคลิปนะครับฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน EP หน้าๆต่อไปนะครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับนำพระเครื่องหลากหลายรายการมาไลฟ์สด stream ให้ท่านดูกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับองค์นี้เป็นรุ่นกรมศุลกากร120 ปีนะครับซึ่งองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อทองคำขัดเงาบางส่วนนะครับสิ่งที่ต้องสังเกตเลยในขัดเงาบางส่วนก็จะมีลักษณะของการขัดบริเวณสังกตินะครับบริเวณหน้าตัวหนังสือและตัวยันอุณาโลมนะครับแล้วก็ด้านบนเกศในลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายกับหลวงพ่อโสธรรุ่น 80 ปีกรมตำรวจซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใครมีสามารถส่งมาขายได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเนื้อทองคำก็จะอยู่หลักหลายหลายหมื่นบาทนะครับส่วนเนื้อเงินอยู่หลักพันนะครับแบบนี้ส่งมาขายได้ยินดีรับเช่านะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้นะครับองค์ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับเป็นเหรียญในเนื้อทองแดงเนี่ยราคาอยู่หลักร้อยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้รู้กันก็คือณด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อเทียมท่านลงณปัดตลอดเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถนะครับเป่าอาถรรพ์ปัดเหตุเพศภัยอะไรต่างๆแล้วก็เป็นแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีให้ด้วยนะครับนี่นะฮะวัดกษัตริย์ตาธิราชหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับเหรียญแบบนี้อยู่หลักร้อยนะครับก็ถ้ามีจำนวนสามารถส่งมาขายได้นะครับพระย่อยนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับองค์นี้เป็นทองแดงดำนะครับสวยๆเนี่ยเนื้อทองแดงเล่นกันอยู่หลักร้อยเท่าเหมือนกันนะครับวันนี้ได้นำพระย่อยๆมาให้ดูกันองค์นี้ด้านหลังจะเป็นยันนะโมพุทธายะหรือยัน5ขมวดขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านล่างจะลงด้วยอิสวาสุนะครับหัวใจรัตนไตรนะครับแล้วก็ตัวอะตัวมะตัวอุด้านบนแล้วก็มีอุณาโลมอยู่ด้านบนนะครับนี่นะฮะเหรียญจะเป็นปั๊มฟันตัดยุคปี1กว่านะครับนี่นะฮะเราเอียงให้ดูกันนะครับ นี่นะฮะ ไปกันต่อนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเหรียญรุ่น100 ปีนะครับเป็นขนาด4 เซนซึ่งเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นรูปหน้าครึ่งองค์สมเด็จโตนะครับหันข้างซึ่งรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเหรียญ100 ปีของวัดระฆังเนี่ยมีการเล่นหากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามของรุ่น100 ปีเนี่ยเล่นหากันทุกรุ่นนะครับยันด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็ออกในปี15วันที่22มิถุนายนนะครับรุ่น100 ปีแบบนี้ ในสภาพเหรียญสวยๆเนื้อทองแดงเนี่ยรับอยู่หลายๆพันบาทนะครับองค์นี้มีเลี่ยมทอง3ห่วงมาด้วยนะครับนำมาให้ชมกันเป็นเหรียญใหญ่ซึ่งแปลกตาดีนะครับปกติจะเจอแต่องค์เล็กๆนำมาเลี่ยมทองแต่องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่นำมาเลี่ยมทอง3ห่วงนะครับ นี่นะฮะ ไปกันต่อนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญรุ่นสุดท้ายจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับเหรียญจะเป็นปั๊มปี18มีหลายบล็อกนะครับก็จะมีบล็อกสอขีดในลักษณะแบบดังภาพจะมีตัวสอเสือมีเส้นขีดแบบนี้นะครับสอขีดแล้วก็หนังสือไหลบางองค์เนี่ยก็จะเป็นหนังสือไหลหนังสือไหลก็จะมี ลักษณะที่เป็นเหมือนเส้นกระจายนะครับเหมือนเส้นกระจายอยู่ที่วิ่งออกมาเกิดจากการปั๊มที่แทรกออกมาตรงนี้นะแต่องค์นี้ไม่ใช่หนังสือไหลนะครับแล้วก็มีไหลขีดด้วยก็จะมีบล็อกไหลขีดไหลขีดจะดูตรงนี้นะครับซึ่งองค์นี้เป็นบล็อกสอขีดเฉยๆนะครับสอขีดธรรมดาในเนื้อทองแดงอยู่หลักพันนะครับเนื้อเงินอยู่หลักหลายหลายหมื่นบาทนะครับเนื้อนวะอยู่หลายหมื่นบาทนะครับแบบนี้นี่นะฮะ ปี18นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนซึ่งจะเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนะครับหันข้างด้วยเศียรที่การแกะแม่พิมพ์ออกมาจะเป็นเศียรที่มีลักษณะค่อนข้างใหญ่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับเหรียญรุ่นนี้จะต่อคำว่าโต๊ะนะครับซึ่งเป็นภาษาบาลีนะครับสระเอเหมือนมีเลข7ตรงนี้จะเป็นโค้ดตัวคำว่าโต๊ะเป็นภาษาบาลีนะครับหรือพระสังวรวิมลเถรนะครับในขณะนั้นนี่นะฮะ แบบนี้นะครับยันด้านหลังจะเป็นยันตาช่างแล้วก็จะเป็นรูปช้างซึ่งเป็นตาโรงเรียนของโรงเรียนวัดประดู่ฉิมพีนะครับแบบนี้อนุสรณ์สร้างโรงเรียนแบบนี้ราคารับเล่นหากันอยู่หลายๆพันบาทนะครับเล่นหาอยู่หลายๆพันบาทใครมีส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่านะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะครับพระปิดตาพระรูปเหมือนนะครับส่งมาได้เลยนะครับขอให้เป็นรุ่นที่ทันผมรับหมดนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะเป็นพระพรหมนะครับท่านอาจารย์เฉลิมแห่งวัดดอนนะครับบางท่านอาจจะมีเนื้อเงินบางท่านอาจจะมีทองแดงกระไหลทองนะครับหรือว่ากระไหลสีอื่นๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างในปี1กว่านะครับยันด้านหลังก็จะมีจานเป็นยันตัวณพรหมไว้นะครับซึ่งบางเหรียญก็จะมีจานบางเหรียญก็จะเป็นไม่มีจานก็มีนะครับแต่ส่วนมากโดยมากที่เจอก็จะมีจานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะสังเกตจากด้านหลังให้เห็นจะเห็นรอยจานชัดเจนนะครับหลังจะเป็นหลังเรียบองค์นี้ราคาเล่นหาอยู่หลักพันนะครับเป็นพระพรหมท่านอาจารย์เฉลิมแห่งวัดดอนยานาวานะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อมีเนี่ยเล่นหากันหลายรุ่นแต่ว่าอย่างรุ่นนี้เนี่ยเล่นหากันอยู่หลักพันนะครับซึ่งด้านหลังก็จะมีต่อโค้ดต่อหมายเลขนะครับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยท่านเก่งยันพรมสีหน้านะในอดีตเนี่ยใครมีโอกาสได้ไปกราบท่านก็จะได้มีการเป่ายันต่างๆนะครับยันพรมสีหน้าประจำปีซึ่งหลวงพ่อมีเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกด้วยนะครับอย่างองค์นี้เล่นหากันอยู่หลักพันนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงนะครับนำมาให้ชมกันท่านเป็นเกจิอาจารย์จังหวัดสระบุรีนะครับองค์นี้เนี่ยท่านได้สร้างตะกรุดหนังเสือหน้าผากเสืออันโด่งดังนะครับแล้วก็มีพระนาคปกนะครับมีพระนาคปกหลายแบบมีเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่น2ที่ราคาเล่นหากันยันด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันพระพุทธเจ้า16พระองค์ซึ่งเป็นยันตัวนะมะนะอะนกนะกะตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสามารถจดจำเอกลักษณ์ของตัวยันของหลวงพ่อตาไว้จะเจอในพระหลายรุ่นของท่านแบบนี้นะครับใครมีสวยๆเนี่ยก็สามารถส่งมาได้นะครับสำหรับพระจังหวัดสระบุรีนะครับอย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีออกที่วัดปราสาทปุญญาวาสปี06นะครับอย่างองค์นี้เป็นเนื้อขาวจุดสังเกตได้เลยก็คือจดจำแม่พิมพ์ก่อนว่าสมเด็จโตจะนั่งในลักษณะแบบนี้นะครับอยู่บนฐานด้านข้างจะมีซุ้มจิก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 ลงไปบ้างนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยถ้าสังเกตดูในบริเวณจุดที่ผมชี้นะครับตามซอกต่างๆหรือตามพื้นผิวต่างๆจะเป็นกระแจะนะครับเกิดจากตอนที่มวลสารยังไม่แห้งแล้วกดแม่พิมพ์ลงไปนะครับพระพวกนี้จุดพวกนี้จะอยู่ตามเนื้อผงในบางรุ่นจะมีนะครับแบบนี้ด้านหลังจะเป็นตัวพลอยนะครับที่โรยลงไปเป็นแร่นะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถจดจำเพราะว่าของเก๊เนี่ยแร่ที่โรยลงไปเนี่ยมันไม่มีความเป็นธรรมชาติอาจจะดูแข็งกระด้างตาไปบ้างนะครับร่องรอยของการงัดขึ้นจากแม่พิมพ์นะฮะตรงนี้จะเป็นของแหลมแบบบางๆรูแบบกลมๆหน่อยแล้วก็มีความแบนนะครับงัดขึ้นมาจากแม่พิมพ์ตอนที่พระยังไม่แห้งเพราะฉะนั้นจุดพวกนี้เป็นจุดพิจารณาสำคัญนะครับ ใครมีรับเช่าหลายๆพันบาทนะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับซึ่งองค์นี้เนี่ยเล่นหากันอยู่หลักพันนะครับในสภาพที่สวยๆซึ่งองค์ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นบล็อกมีหนวดนะครับถ้าสังเกตบริเวณหนวดจะมีเป็นบล็อกมีหนวดส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบล็อกไม่มีหนวดนะครับซึ่งด้านบนก็จะเป็นวิชาก้าวเฮหรือวิชาชาตรีนั่นเองด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันพระศิวลีนะจะเป็นองค์พระศิวลีเขียนว่าทวีลาภนะครับจึงได้ชื่อรุ่นว่าเป็นเหรียญรุ่นทวีลาภนะครับออกที่วัดพญาตจังหวัดอยุธยานะครับนี่นะฮะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับใครมีสวยๆสามารถส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่าหลักหลายหลายพันบาทนะครับส่วนองค์ที่เป็นผิวธรรมดานะครับก็จะลดหย่อนลงมานะครับว่าราคาอาจจะ drop ลงไปนะครับด้วยสภาพองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญปี 2517 ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงองค์นี้เป็นบล็อกแตกเป็นบล็อก C นะครับซึ่งมีเส้นแตกวิ่งแล้วแล้วก็มีเส้น2เส้นที่ขึ้นมาในลักษณะแบบแตกข้างใต้แขนนะครับนี่นะฮะเป็นผิวไฟนะครับองค์นี้ถือว่ามีผิวไฟอยู่ตามซอกนะครับใครมีสวยๆยินดีรับเช่าหลักหมื่นนี่นะฮะแบบนี้นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่นะฮะ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้ก็จะเป็นหน้าครึ่งองค์ของหลวงพ่อจงแกะค่อนข้างได้สวยและมีความเหมือนหลวงพ่อค่อนข้างมากนะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นหลวงพ่ออยู่ในซุ้มนะครับทรงหยดน้ำนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันเหมือนยันตารางล้อมด้วยนะโมพุทธายะไว้นะครับซึ่งออกในคราวที่ระลึกในการสร้างหอสวดมนต์ออกในปี 2484 นะครับแบบนี้ในเนื้อทองแดงสวยๆสามารถส่งมาทางร้านยินดีรับเช่าที่หลักหมื่นนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับในสภาพที่สวยๆนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้ได้มาจากชาว YouTube ที่ส่งมานะครับองค์นี้ก็เป็นพระปิดตารุ่นคูณพันล้านนะครับอย่างที่เราเคยบอกกันไปนะครับบางท่านอาจจะยังเห็นไม่ชัดอย่างวันนี้ก็ได้นำอีกองค์หนึ่งที่เป็นองค์ที่พร้อมกล่องเดิมๆมาให้ชมกันนะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นพระโรงงานในการปั๊มเนี่ยค่อนข้างคมชัดนะครับค่อนข้างคมชัดมีการวางตะกรุดนะครับทองคำไว้อยู่ด้านล่าง2ดอกบางองค์เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มีแผ่นหน้ากากทองปิดไว้ด้วยโค้ดด้านล่างจะมีการต่อโค้ดเอาไว้เป็นแผ่นฝาเงินในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะครับใครมีสวยๆเนี่ยยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะครับพันปลายๆถึงหมื่นต้นๆในลักษณะแบบนี้พระปิดตาคูณพันล้านของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ
ส่วนองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระว่าน108หลวงพ่อเต๋นะครับพิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อสีส้มๆนะครับในลักษณะแบบนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพันนะครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมทองก็ยินดีรับเช่าเข้ามาหลักหลายหลายพันบาทในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งใครมีพระมหาว่านหลวงพ่อเต๋นะครับก็จะเป็นทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับสามารถส่งมาขายได้พระเครื่องของกุมารทองท่านก็รับนะครับแบบนี้นะฮะส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นขุนแผนนะครับพระขุนแผนเสน่ห์จันทร์ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับในลักษณะแบบดังภาพเนี่ยจะเป็นพระแบบกดโรงงานนะครับมีความคมชัดมีมิติลึกนูนคมนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันที่เรียกว่าเป็นยันเมตตานะครับซ้ายขวานะครับบนล่างก็จะล้อมด้วยพุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็มีตัวพุทธตัวโมตัวทาตัวยะนะครับในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อคงนะครับพระรุ่นนี้มีทั้งแบบมีฝังตะกรุดและไม่มีฝังตะกรุดด้วยนะครับราคายังเล่นหากันอยู่หลักพันนะครับใครมีสามารถส่งมาขายได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปองค์นี้จะเรียกว่ารูปเหมือนปั๊มนะครับของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วด้านหน้าจะเขียนว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับซึ่งเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพระองค์นี้เนี่ยด้านหลังจะเป็นดอกจันนะครับแบบนี้เขาเรียกว่ารูปเหมือนหลังดอกจันถ้าสังเกตบริเวณใบหูด้านหลังที่เกิดจากการปั๊มจะเห็นร่องรอยของเสี้ยนวิ่งนะครับอยู่บริเวณหลังหูด้านซ้ายด้านขวาที่มองเข้าไปนะครับพระรุ่นนี้ถ้าสวยๆเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบมียาขัดสีส้มๆออกเหลืองๆนะครับที่คลุมผิวพระอยู่จะทำให้เกิดจากการปัดเงานะครับในยุคนั้นใช้ยาขัดปัดนะครับนี่นะฮะเป็นผิวที่อาจจะไม่มียาขัดนะครับแต่องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับรูปเหมือนหลังดอกจันหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับต่อไปด้วยที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นรูปเหมือนรูปหล่อนะครับรุ่นแรกท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะครับแบบนี้เป็นเนื้อเงินนะครับซึ่งมีราคาเล่นหานะครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับใครมีส่งมาขายได้เลยพร้อมกันนะฮะแบบนี้นะครับวัดจุฬามณีรุ่นแรกนะครับก็จะมีทั้งต่อโค้ดนะมีโค้ดหลายตัวนะครับลักษณะแบบดังภาพเนี่ยก็ยินดีรับเช่านะครับ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี 2530 เป็นเหรียญรุ่นหัวโตนะครับซึ่งด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะมีลักษณะที่หัวโตยันด้านบนจะเป็นยันนโมพุทธายะนะครับด้านซ้ายด้านขวาเขียนว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนพศเอาไว้ปี 2530 ในเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะพบเจอการเก็บตะไบในร่องข้างด้านข้างในลักษณะแบบนี้ทั่วทั้งองค์พระนะครับนี่นะฮะพระรุ่นนี้จะมีทั้งบล็อกวอลขีดและบล็อกวอลธรรมดาซึ่งองค์นี้เป็นบล็อกวอลธรรมดานะครับถ้าในองค์ไหนเนี่ยที่เป็นวอลขีดจะมีลักษณะของตัววอลแหวนที่มีขีดเส้นขึ้นมาด้านหน้านะครับนี่นะฮะใครมีส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่าหลักพันนะพระแบบนี้โอกาสเจอนะครับมีโอกาสที่พบเจอหลายๆองค์นะครับแบบนี้นะฮะอย่างพระองค์นี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับของหลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้วนะครับจังหวัดชุมพรซึ่งพระองค์นี้เนี่ยเป็นด้านหน้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็น3จุดผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวัดสามแก้วในลักษณะแบบดังภาพเพื่อชี้วัดว่าเป็นพระหลวงพ่ออะไรเป็นทำเหมือนเป็นเอกลักษณ์ไว้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเรียบนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มด้านข้างจะมีร่องรอยของการปั๊มนะครับแบบนี้รูปเหมือนปั๊มเนื้อทองเหลืองนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอุดชันนะครับจะมีการอุดชันไว้ด้านล่างซึ่งชันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบสีดำแบบดังภาพถ้าเราซูมกันเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนได้เลยว่าชันเนี่ยมีความเก่าจริงนะครับมีความเก่าแล้วอุดไว้ด้านล่างอย่างแบบนี้นะครับยินดีรับเช่าหลักพันนะใครมีแบบนี้นะครับหลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้วนะครับยินดีรับเช่าหลักพันไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊มของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอีกองค์หนึ่งเช่นกันนะครับองค์นี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นหลังตะเข็บนะครับซึ่งตะเข็บในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับที่ผมชี้ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังตะเข็บนะครับมีตะเข็บนิดนึงตรงนี้จะมีชายจีวรออกมานะครับในลักษณะแบบดังภาพด้านหลังจะต่อว่ากิ่งแก้วซึ่งองค์นี้เนี่ยเป็นรูปเหมือนปั๊มที่มีราคาเล่นหากันถึงหลัก 2-3 หมื่นบาทเลยนะครับในสภาพที่สวยๆแบบนี้ก็ใครมีส่งมาขายได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับพระรุ่นนี้จะเขย่ามีเสียงจะมีการอุดกิ่งไว้ที่ด้านใต้ด้วยนะครับแบบนี้นะฮะ นะครับไปกันต่อที่องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ครับพิมพ์เล็กของท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองนวะกระไหลทองนะครับซึ่งออกในปี 2513นะครับเหรียญจะเป็นขอบเฟืองในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะครับใครมีส่งมาขายได้เลยพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอไม่ว่าจะเป็นเนื้อพิเศษหรือเนื้อธรรมดายินดีรับเช่านะครับเหรียญท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์อรหันต์กลางกรุงนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระดีราคาไม่แพงและยังองค์ไม่ใหญ่นะครับสามารถพกพาได้สะดวกนะครับแบบนี้สมเด็จหลังยัน3องค์นี้ก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพระด้านหน้าจะมีความคมชัดเนื่องจากเป็นพระที่กดโรงงานเนื้อค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคลุมอยู่ทั่วทั้งองค์พระพบเจอมากในพระรุ่นนี้นะครับพระรุ่นนี้เนี่ยด้านหลังจะเป็นยัน3นะครับซึ่งราคาเล่นหาจะแตกต่างจากยัน5นะครับซึ่งอย่างเนี้ยก็ยินดีรับเช่าเข้าหลักพันปลายหมื่นต้นๆในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะครับไปกันต่อที่องค์ต่อไปองค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงว่านนะครับมหาว่านของครูบาบุญชุ่มนะครับองค์นี้จะเป็นพระครูบาบุญชุ่มซึ่งองค์นี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะออกเป็นสีเหมือนช็อกโกแลตนะครับสีค่อนข้างที่จะเข้มมวลสารค่อนข้างที่จะเข้มนะครับแบบนี้นะออกที่วัดพระธาตุดอนเรืองนะครับพระพวกนี้ยังไม่แพงแต่ว่าเป็นพระครูบาบุญชุ่มที่สามารถเช่าเก็บเช่าเล่นหากันได้นะครับอย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพระองค์นี้ก็คือพระปิดตาจัมโบ้2ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับพระองค์นี้เนี่ยนะครับนิ้วมือค่อนข้างติดชัดแล้วก็พระเนี่ยจะเป็นพระเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นได้เลยว่าคราบแช่น้ำมนต์จะขึ้นเป็นคราบสีเหลืองๆคลุมขาวในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะครับการวางตะกรุดเนี่ยก็จะมีทั้งแบบสอดไว้ด้านบนสุดแล้วก็บางองค์เนี่ยจะพบเจอที่สอดไว้บริเวณตรงกลางอยู่ที่การวางในตอนนั้นนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันสุกิตติมานะครับซึ่งเป็นยันทางโภคทรัพย์และโชคลาภพระรุ่นนี้จึงเป็นพระที่นะครับมีคนนำมาพกบูชานำมาแขวนแล้วก็มีการเช่าเปลี่ยนมือกันมากโดยที่พระรุ่นนี้มีจำนวนเล่นพอสมควรแล้วก็มีหลากหลายเนื้อให้เล่นนะครับพระรุ่นนี้จึงเป็นยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพียังไงวันนี้ฝากรายการบูมจักรเพชรไลฟ์สดไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในอีกครั้งหน้าๆนะครับจะมีพระเครื่องนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็ได้ดูกันนะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ